ขายได้ยี่สิบบาทพอเขาเห็นพาดหัวข่าวปั๊บกระโดดเข้ามาในบ้านนพเก้าทักใครก็ได้ที่อยู่ในบ้านหลังนี้กระโดดไปทักคุณนะคะจากคนที่เกือบจะจมน้ำแล้วเพราะว่ารายได้ไปไม่ไหวงานก็จะถูกเลิกจ้างขายของก็ขายไม่ดีเพราะคนไม่ออกจากว่าจากบ้านจากพิษของโรคระบาด จากพิษของโรคติดต่อนะคะเพราะว่าวันนี้มาเจอโพสต์ของนพเก้าปั๊บทักคุณมาเป้งนะคะพอทักคุณปั๊บ สิ่งแรกที่คุณจะคิดขอให้คุณจงภูมิใจเถิดว่าวันนี้คุณได้หยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนคนหนึ่งที่เขาวิ่งมาหาทางรอดเขาวิ่งมาหาทางรวยนะคะแล้วถ้าวันนี้คุณเป็นฝ่ายที่หยิบหรือเอื้อมมือไปช่วยเขาไปพยุงมือเขาขึ้นจากน้ำหรือเป็นคนที่โบกมือบอกเขาว่าอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ฟังอยู่ทางนี้ว่ายมาหาฉันอีกนิดเดียวเดี๋ยวฉันจับมือคุณขึ้นมาบนฝั่ง คุณบอกเขาแบบนี้แล้วคุณสอนเขาทีละสเต็ป เขาเหมือนเราเหมือนคุณเลยเหมือนคุณเข้ามาในบ้านวันแรกวันแรกคุณเข้ามาในบ้านคุณรู้สึกยังไงเขารู้สึกแบบนั้น นะคะเขารู้สึกแบบคุณเลยวันแรกที่คุณเข้ามาเฮ้ยบ้านนพเก้าคืออะไรเขากรี๊ดอะไรกันฉันต้องกรี๊ดกับเขาไหมหรือเข้ามาปั๊บฉันต้องเริ่มตรงไหนก่อนฉันต้องเริ่มโพสต์สินค้าแบบไหนฉันจะไปเอาของในกลุ่มแบบไหน คุณต้องบอกเขาค่ะนะคะวันนี้คุณต้องบอกเขาว่าเออของอยู่ในกลุ่มนะโพสต์อยู่ในกลุ่มนะรีวิวอยู่ในกลุ่มนะอยู่ในโน้ตและอัลบั้มนะในโน้ตและอัลบั้มเข้าเข้าไปในกลุ่มไลน์นะจะมีมุมฝั่งขวาสามขีดนะคุณไปติ๊กตรงนั้นนะในสามขีดนั้นจะมีโน้ตอยู่มีอัลบั้มอยู่คุณไปเอาคอนเทนต์ในนั้นนะหรือคุณไปเอารูปในนั้นนะบอกเขาแบบนี้แล้วคุณติดเรื่องอะไรที่คุณยังทำไม่ได้ถ้าคุณติดเรื่องไม่กล้าปัญหาของคุณที่เข้าบ้านหลังนี้หรือ energy วันแรกที่คุณเข้าบ้านหลังนี้คุณรู้สึกแบบไหนให้คุณนึกถึงตรงนั้นคุณบอกเขาแบบนี้ค่ะ บอกเขาให้เขานึกถึง energy วันที่เขาก้าวเข้ามาในบ้านนพเก้าวันที่เขามองเห็นพาดหัวข่าวตัวใหญ่ๆว่าคุณจะได้กำไรชิ้นละยี่สิบบาทถามเขาว่าคุณรู้สึกยังไงในวันแรกที่คุณก้าวเข้ามาแล้วถ้าเขาบอกว่าหนูยังไม่กล้าอยู่ดีพี่บอกเขาว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวกับบ้านนพเก้าพี่จะเป็นพี่เลี้ยงให้คุณน้องโพสเลยไม่ต้องสนใจใครค่ะน้องโพสไปเลยไม่ต้องสนใจว่าเพื่อนจะมาเม้นมาไลค์ไหมถ้าตัดสินใจรวยแล้วเข้าบ้านหลังนี้แล้วบอกตัวเองเลยว่าฉันทำได้ฉันทำได้ฉันต้องทำได้ฉันต้องรวยฉันสำเร็จได้บนโลกใบนี้ฉันมีพี่คนนี้เป็นพี่เลี้ยงฉันไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีใครเม้นฉันเพราะอย่างน้อยพี่เลี้ยงของฉันจะมาช่วยฉันก่อนจะให้พี่เลี้ยงช่วยคุณก็ต้องช่วยตัวเองด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มาใหม่ มีแค่นี้ค่ะสเต็ปของการดูแลคนที่มาใหม่ ทำไปพร้อมกับตัวเองวันนี้ต่อให้คุณจะเป็นแม่ทีมที่ยิ่งใหญ่หรือไม่ใช่แม่ทีมที่ยิ่งใหญ่แต่ถ้าวันนี้คุณมีคนที่มองหาทางรอดแล้วมาเจอคุณจงภูมิใจเถิดที่เราสามารถทำให้คนคนหนึ่งรอดได้ทำให้ทำให้สามารถมองเห็นทางรอดได้ทำให้คนคนนั้นรู้สึกใจชื้นขึ้นมาได้ว่าเขาเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้ว นะคะ